เอาค่ะมื้อนี้น้องวาสนาติ
นี่นาตยาครับ
มา เล่นกับน้อง
นาตยาครับ
นาตายาค่ะ เออ มาเบิ่งสาวสวยเด้อค่ะ เด้อกินหญ้าตัวๆอยู่นี่ โอ้ย มาเบิ่งความน่ารักแล้วเบิ่งกินหญ้าเป็นตาแซ่บค่ำแล้ว กินให้อิ่มแล้วก็สิไปนอน เอาเจ้าหน้าที่ว่าซะ เออเป็นตาแซ่บแท้น้อกินหญ้านี่เนาะ อันนี้น้องหยังก่อนนี่
แม่วาสนาครับ
จ้า
นี่ก็แม่วาสนา วาสนาคนงาม
อันนี้วาสนาคนกูคนงามเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็กินหญ้าอยู่
กินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
คุณน่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บเบิ่ง action กล้วยหางกินสำบายจ้ะเอ
กินคือน้องพรรณรายบ่
อ โอ้ยคือน้องพรรณรายอยู่ด้วยล่ะ
เบิ่งเพิ่นกินครับ
เออมึงเพิ่นกินเป็นตาเสพเป็นตานุ่งจะยังเนี่ย
ขากล้วยห่างพร้อมพุ่นเด้
มือ action โอ้ย โอ้ยน่ารักแต่ว่าสวัสดีจ้าก็เร็ว สวัสดีค่ะก่อน
วาสนาสวัสดีบ่เป็นครับ
โอวาสนากินเป็นอย่างเดียว โอ้โหน่ารัก
<laughs>
น่ารักมากเลย น่าฮักน่าฮัก